สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK The Center อีกแล้วนะครับโอเคทีนี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดเกราะใหม่แล้วครับโอเคที่ได้มาจากการฆ่าของบอสนะครับผมเอาตัวอะไรไปฆ่าบอสรู้ไหมครับผมเอาพวกนี้ไปฆ่าบอสก็คือไอ้โคมนี่เองนะครับแล้วก็จะมีบอสที่สู้ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับเมื่อ part ที่แล้วโอ้โหผมนี่อยากจะฆ่ามันมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าจะฆ่ามันยังไงดีครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราก็จะไปเดินทางด้วยนกอีกต่อนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะไปดูว่าอาจจะมีสัตว์ตัวอะไรมาเกิดบ้างครับอุปกรณ์ก็อาจจะพร้อมแล้วครับไปโอเคไปเลย ถ้าเกิดว่ามีอาการหงุดหงิดไปก็ เอาไอ้พรมตัวเนี้ยไปช่วยได้ครับไป โอเค เดี๋ยวเราดูเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศนี่ก็ฝนตกแปรปรวนด้วยครับ อัลฟาเล็กมาเกิดอีกแล้ว มีบอสตัวนี้ตัวหนึ่งนี่หว่า เดี๋ยวก่อน เราต้องรอครับ เวลาฝนตกเนี่ยมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดกล้องดูครับ อาจจะต้องเจอตัวนั้นตัวนี้บ้างโอเค นี่ถ้าเราไม่มีกล้องสปายการ์ดนะครับ เวลามืดหรือเวลาอะไรที่มัน มองไม่เห็นเนี่ย ถ้าเราไม่มีกล้องอันเนี้ย โอ้เราจะมองได้ลำบากมากๆเลยครับโอเคไปเลย ไปกันดีกว่า โอ้ บอสยังอยู่ครับ นี่ครับ เลือดประมาณ โอ้600,000 โฮมชีฟนี่เอง โฮมชีฟมาเกิดครับ ว้าว รู้ไหมครับถ้าเกิดว่าเราฆ่าโฮมชีฟนี่ได้เนี่ย เราก็จะได้ของดีๆมาหลากหลายเลยครับ สุดยอด นี่นกยักษ์ยังอยู่เลเวล85น่าเสียดายจริงๆเลย ถ้าเป็นเลเวล100นะ จับแม่งเลย กิฟฟินนี่ก็ โอ้เกือบเหมือนกันครับ จับได้ไหมได้แต่เราไม่เอาตอนนี้ครับโอ้ สีแดงมาตั้งไกลครับเลือดตั้ง200กว่าล้านโอ้แล้วก็ชีฟอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ดิ โฮมดากอน ว้าว เลเวล20ด้วย เลเวลน้อยเกินไปหน่อยครับ เฮ้ รู้สึกว่าสัตว์โพมเนี่ยจะมาเกิดตรงเกาะนี้เพียบเลยครับ เกาะอื่นนี่ผมดูแล้วมันเกิดน้อยมากหรือไม่ค่อยเกิดเลยก็มีครับ ส่วนใหญ่จะเกิดเกาะนั้นกันเพียบเลยครับหลาย part แล้วที่เรามาดูกัน โอ้มี quest ซอตรงนั้นอีกครับ โอเค จอด ไป เอ้ย นั่นแหละ ว่าไงอันโล ชอบรังแกชาวบ้านจังเลยฮะโอ้สีสวยด้วยเอ้ย ว่าไง อย่าแย้ม มา เมื่อกี้เราเจอนกยักษ์ข้างบนใช่ไหม เฮ้ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย น้อยมากเลยครับเลเวล โอ้โห เฮ้ย น้อยมากน้อยมาก นะครับ โอเคบรรยากาศสดใสแล้วครับ เริ่มจะสดใสมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราลองดูในนั้นก่อนดีกว่าครับว่ามันมีอะไรมาเกิดข้างในนี้บ้าง อาจจะเป็นของดีเลยก็ได้ครับ นกยักษ์อีกตัวเดิมเปล่าวะตัวเดิมอีกแล้วนกยักษ์ตัวเดิมอีกแล้ว เราต้องดูให้ทั่วครับ ต้องลงไปอีก ลึกๆเลย ว้าว ตรงนี้แหละครับโอ้ยสัตว์น้ำนี่เพียบเลยครับ ว้าว เลเวลอะไรทั้งนั้นเนี่ย ก็มีเลเวลแบบปกติครับปกติเลเวล100นี่ น่าจะเห็นได้ยากมากเลยครับ มีน้ำตกออกมาเป็นสายด้วยครับ สิ่งเดียวที่ผมอยากจะทำบ้านคือตรงนี้นะครับ ผมอยากจะทำบ้านมากเลย แต่ไม่รู้ว่าผมอยากจะ อยู่บ้านที่ไหนดี โอ้ รังสีสีแดงนี่เต็มหน้าจอเลยครับ หันไปเนี่ยรังสีนี่มีเพียบเลยครับ โอ้ เราไปดู airdrop อันนั้นดีกว่าครับ airdrop สีเขียวมีอะไรบ้างโอ้โหท่อน้ำ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คิดว่าเกาะนี้ปลอดภัยไหมไม่ มันอยู่ใกล้สัตว์ร้ายตรงนั้นเกินไปครับ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเจอบอสแบบมีเสียงเพลงผิดลิขสิทธิ์นะครับ ต้องรีบถอยห่างไปเลยครับ ไม่งั้น แน่นอนว่าเราเจอ แน่นอนแล้วว่าเราไม่ต้องการมันแน่นอนครับ โอ้ยมีตัวอะไรมาเกิดหรือเปล่าวะเนี่ยตรงนี้ ถามว่าตรงนี้ปลอดภัยไหมอ้าวเฮ้ย ตายเพราะอะไรอ่ะ ไอ้นี่เหรอเอ้ยมาเลยมาเลย มาดิ มา เฮ้ยเฮ้ย มาโอ้โหใช้ไฟเลยเหรอฮะ เฮ้ยนั่นแหละ ผมคิดว่าหลายๆที่มันก็ไม่ปลอดภัยครับ มา ผมคิดว่าเกาะนี้ก็ โอเค เนี่ย ถ้าทำเป็นบ้านตรงนี้ได้ก็ถือว่าดูดีมากๆเลยครับโอ้โห เนี่ย สวยงามมากเลยครับถ้าทำบ้านตรงนี้ได้นะ ป่าเลดวูดเนี่ย คิดว่าผมอยากจะไปไหม ผมคิดว่าผมไม่อยากจะไปหรอกนะ มันรู้สึกว่า ไม่มีตัวที่อะไรมาเกิดเลยนอกจากบอสแองไคโลหรือบอสอะไรก็ไม่รู้ต่างๆมันก็มาเกิดอะครับ เราต้องหาพื้นที่ที่มันสามารถทำเป็นบ้านได้ครับ แล้วก็ปลอดภัยดีด้วย โอเคน่าจะจบการเดินทาง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปด้วยไอ้ตัวนั้นอีกดีกว่าครับ ไปหาเอลิสกันเลย โดโดเล็กลิส ผมไม่ได้เก็บหินเว้ย ไป อุ้ยการว่ายน้ำนี่ น่าจะเร็วมากกว่านกเลยครับโอ้โหทีเล็ก มาเลยอัลฟาเล็ก ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ เอ้ย ไป นี่ไง เสียงดนตรีครับ เอ้ยเอาละ โอเค ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ โอ้โห เปลี่ยนสีได้ง่ายเลยครับ มาเลย นั่นแหละ รู้สึกว่าเราอยากจะมาอาละวาดเกาะนี้ให้เต็มที่เลยครับ ไป มาเลย ใครเจ๋งเข้ามา นั่นแหละ มาเลย โอ้โห มากูจะฆ่ามึงให้หมดเลย เนี่ยเดี๋ยวเราลองเปิดทัดดูครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะฆ่าโกเลมนะครับ มันจะมีการสะท้อน damage ด้วยครับถึงแม้จะเป็นโพมตัวนี้ก็เถอะลองดูครับ โอ้โห มา ไปเลย เฮ้ยอันนี้เลเวลเท่าไหร่วะลองปิดทัดดิเลเวล120ครับ เล็ก เทคเล็กด้วย ไป มีตัวดีๆมาเกิดแล้วครับ เราว่าเราจะได้จับตัวเทคเล็กกันวะ มาเลยแต่เราจะจ่อตัวนั้นให้ไปไกลๆก่อน ไปโน ตาย แม้แต่ตัวข้างบนก็ต้องตาย นั่นแหละ โอเค ไปกันเลยครับ ลองเปิดทัดดูดิ เราต้องเอาอะไรไปจับไอ้นี่ดีวะ ไป จับด้วยหอกกันเลยครับ เฮ้ย แม่งฟองยาเสือก เสือกทำไม ว้าว โอเคเลยครับ ประมาณนี้ นั่นแหละ มาเลย โดนไหมเนี่ยฆ่าสลบเอ้ยอีกทีเดียว นั่นแหละ ใช้ได้ครับว้าว โอ้ยสวยงามมากเลยครับ สุดยอด โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาจับทีเล็กไอตัวเทคกันนะครับโอเคไปเลยโอเคครับเทคเล็กก็จับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอาหารของมันก็จะกินพวกเนื้อธรรมดาได้ครับ โอ้ไม่จำเป็นต้องพวกเนื้อโพมนะครับว้าว สุดยอดเลย มันต้องใช้ที่ขี่หรือเปล่าวะ มา เดี๋ยวเราพาไอ้พวกนี้ไปเลยดีกว่าครับ ส่วนไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเราจะฆ่ามันเอง มาเก็บเลย ว้าวเราจับเทคเล็กได้แล้วนั่นแหละ บอกให้มันตามมา โอ้ ไม่ไหวว่ะรู้สึกว่า เทคนี่มันจะ เชื่องช้ามากเลยครับ ว้าว โอ้โห เฮ้ย มันกระโดดลอยสูงมากเลยครับไอ้โพมตัวนี้ ถ้าเราไม่กด spacebar นี่เราก็ไม่รู้อะไรเลยครับมา อยู่ตรงนี้แหละ ไป เดี๋ยวเราว่ายน้ำไปกันดีกว่าครับ นี่ไม่ได้กด shift หรือไม่ได้กดอะไรทั้งนั้นเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแถมอีกสักหน่อยแถมอีกสักนิดนึง โอ้ว่ายน้ำไวมากเลยครับน่าจะถึงบ้านอย่างรวดเร็ว โอเค มาเลย แล้วเราไปทำ saddle เทคเล็กกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับเราก็ มาเอา saddle ให้กับทีเล็กตัวนี้แล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันใส่ saddle แบบไหนเราก็ทำ saddle ไว้เผื่อเลยครับไม่ได้ได้ไหมไม่ได้อันนี้ล่ะโอเคได้ว้าว อัพเลือดก่อนเลยดีกว่าครับโอเค เอาเลือดไปประมาณสักเท่าไหร่ดีล่ะเท่านี้ยังไม่พอมั้ง โอเค4 ล้านแล้วก็โอเค speed ประมาณ175โอเคได้แล้วครับแล้วก็ stamina สูงๆเลยโอเคประมาณนี้แหละมา ขึ้นขี่เลยครับ โอ้ อาการบาดเจ็บนี่มันเพียบเลยครับเปิดทัดดูดิ ว้าว เป็นเทคที่แบบว่าสีสวยมากเลยครับว้าว ดูให้กลมกลืนครับ เทคเล็กตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทคที่ ค่อนข้างโอเคเลยครับ <laughs> สวยงามสวยงาม นะครับ สวยงามมากแต่แค่รีเลือดช้าเกินไปหน่อยนะครับไม่ได้ไวเหมือนกับพวกอื่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ลองไปดูกันเลยครับ การรีเลือดของมันเดี๋ยวเราลองดูก่อนครับว่ารีเลือดแบบไหนได้ไวไหมเนี่ยการรีเลือด ก็ค่อนข้างไวอยู่นะครับ โอเคไปใช้ stamina นี่ รู้สึกว่า มัน โหลด stamina ช้ามากเลยครับเด็กเล็กตัวนี้ที่ผมต้องจับตัวนี้มาเพราะว่ามันเลเวลดีมากเลยครับ เอาเลย ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอฮะ มาเลย อันนี้ไข่ของอะไรอ่ะ ไข่ของเล็กเหรอ ไข่ทีเล็กใช่ไหม ทำไม นั่นแหละ ไปเราไปเอาไข่ของทีเล็กกันเลยดีกว่าครับ ว้าวเก็บเลย ไป ผมก็ไม่กล้าไปกัดไอ้โพมตัวนั้นหรอกครับโอ้โหถ้ากัดไปนี่เพราะ damage ตายอย่างเดียว เอาไงแรปเตอร์ อ๋อ นั่นแหละ ฆ่ามันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมารอการรีเลือดของทีเล็กตัวนี้เลยดีกว่าครับโอเคครับเทคเล็กก็เป็นการรีเลือดที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะไป แวะกันเลย ไปฆ่ากันเลย มา นั่นแหละฆ่าไป โอเค เราไม่ได้เก็บเนื้อนะแต่เรามาเก็บหนังเท่านั้นเองครับไปมาเลย โอ้เล่นเสียงปึ๊บตายทันที มา ว้าวโอ้มี Tek Raptor ด้วยครับเลเวลเท่าไหร่วะ174ครับ Tek Raptor อะไร ทำอะไรกันตรงนี้ ว้าว สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะจับ Tek Raptor อีกตัวหนึ่งครับมา โอเคมาเลย Tek Raptor เข้ามา เออนั่นแหละ อะไรไม่บอกคือ หลบไปซะ ว้าว Tek Raptor นี่โอเคเลยครับ โอเคครับแล้ว Tek Raptor ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหโดนแมงป่องต่อย มาไม่เป็นไรมาทางนี้ Raptor มาเลยมาเออตามมา นั่นแหละ มาเลย เออนั่นแหละฆ่ามัน สุดยอดเลย มา โอ้ โดนฆ่าแล้วดิ มา นั่นแหละอยู่ข้างหน้านี่มีอีกหลายตัวเลยครับ มาเลย ตาย เข้ามาเลย โหยกินเนื้อครับ ไล่แดกเนื้อไปทั่วทุกที่ โอเค มา โอเคไม่ต้องตามมานะ เฮ้ยจัดการไอ้นี่หน่อยดิ เฮ้ยเนี่ยจัดการเร็ว เออนั่นแหละไปโอ้โห ฆ่ามัน มันมาจากไหนวะเนี่ย เอ้ยบ้าบอชิบหายเลย ตรงนู้นก็จะมีอีกตัวหนึ่ง โอเคโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับ Meta Future คู่นี้นะครับโอเคครับสำหรับ Meta Future ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ